ฉันว่าเราทุกคนต้องเคยทำนะคะ คือการเงยหน้ามองฟ้าตอนกลางคืน บางคืนก็เจอจันทร์เต็มดวงสว่างสวยเลย บางคืนก็เป็นเสี้ยวๆ หรือบางคืนก็เออหายไปเลย เราเห็นจนชิน จนเหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่เคยสงสัยกันจริง ๆ จังๆไหมคะว่าทำไมล่ะทำไมโลกต้องมีดวงจันทร์ด้วยทำไมเราถึงมีดาวบริวารดวงเบ้อเริ่มนี้โคจรอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา
อืม
คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญทางจักรวาล แต่ว่าจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เนี่ย มันบอกว่าเบื้องหลังความบังเอิญที่ว่ามันคือเหตุผลที่ทำให้เราทุกคนอยู่ที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วค่ะ เจาะลึกตั้งแต่จุดกำเนิดของดวงจันทร์ไปจนถึงบทบาทต่างๆ ที่มันทำให้โลกกลายเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิต
มันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะพอเราเริ่มมองลึกลงไปเนี่ย เราจะเห็นภาพเลยว่าโลกที่ไม่มีดวงจันทร์มันจะเอ่อเป็นดาวเคราะห์ที่แปลกประหลาดไปเลย ดวงจันทร์ไม่ใช่แค่ของประดับฟ้านะครับ แต่มันเป็นเหมือนคู่หูที่ร่วมสร้างโลกใบนี้มากับเราจริง ๆ ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดกำเนิดกันก่อนเลย ในบทความบอกว่าดวงจันทร์ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับโลก แต่เกิดจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยนะคะ โลกโดนชนอะไรแบบนั้นเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดตอนนี้ เขาเรียกว่า Giant Impact Hypothesis
การชนครั้งใหญ่
ใช่ครับ ภาพที่เราต้องจินตนาการคือโลกในยุคแรกเริ่มเลยนะ เมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน ตอนนั้นระบบสุริยะยังแบบวุ่นวายมาก แล้วจู่ๆก็มีวัตถุขนาดประมาณดาวอังคาร ชื่อว่า ที อาร์ พุ่งเข้าชนโลกด้วยความเร็วสูงมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ชนแบบเต็มๆเลยเหรอคะ มันรุนแรงขนาดไหนกัน
รุนแรงชนิดที่ว่าเปลือกโลกในตอนนั้นหลอมละลายกลายเป็นมหาสมุทรหินหนืดเดือดๆเลยครับ แรงปะทะมหาศาลมันสาดเศษซากของทั้งโลก แล้วก็ดาวเคราะห์ ที อาร์ เนี่ยกระเด็นออกไปในอวกาศ กลายเป็นวงแหวนฝุ่นร้อนๆ รอบโลก
แล้วแล้วทำไมเศษซากพวกนั้นไม่ลอยหายไปเฉยๆล่ะคะทำไมต้องมารวมกันเป็นดวงจันทร์ด้วย
เพราะแรงโน้มถ่วงครับ เหมือนแม่เหล็กยักษ์ที่มองไม่เห็น เศษซากนับล้านล้านชิ้นในวงแหวนนั้น ก็เริ่มดึงดูดเข้าหากัน ก่อตัวเป็นก้อนเล็ก ก้อนเล็กก็รวมเป็นก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปอาจจะแค่ไม่กี่ร้อยปี หรือไม่กี่พันปี ซึ่งถือว่าเร็วมากในทางดาราศาสตร์นะครับ ในที่สุดมันก็รวมตัวกันจนกลายเป็นดวงจันทร์อย่างที่เราเห็นกัน
โห แปลว่าจุดเริ่มต้นของคู่หูที่ดูสงบสวยงามนี่ จริง ๆ แล้วมาจากการปะทะที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่เลยครับ
ฟังดูน่ากลัว แต่บทความบอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้กลับกลายเป็นโชคดีที่สุดของโลก
ใช่ครับ การชนครั้งนี้มันเหมือนการรีเซ็ตโลกไปในตัว มันปรับองศาการเอียงของแกนโลก แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ มันมอบคู่หูที่จะคอยดูแลโลกไปตลอดกาล ซึ่งก็นำมาสู่บทบาทแรกที่เราจะคุยกันเลยครับ
โอเค ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ในบทความบอกว่าดวงจันทร์เป็นตัวถ่วงสมดุลให้โลก ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าแค่ก้อนหินที่ลอยอยู่ไกลๆเนี่ย มันจะมาดึงแกนของโลกทั้งใบให้เสถียรได้ยังไงคะ มันทำงานยังไงกันแน่
ลองนึกภาพลูกข่างที่กำลังหมุนติ้วๆนะครับ
ค่ะ
ตอนที่มันหมุนเร็วๆ แกนมันจะตั้งตรง แต่พอเริ่มช้าลง มันจะเริ่มส่ายไปมาใช่ไหมครับ โลกของเราก็คล้ายๆกัน แกนหมุนของโลกจริง ๆ แล้วมันเอียงอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า องศา ซึ่งการเอียงนี่แหละครับที่ทำให้เกิดฤดูกาล
ค่ะ แล้วดวงจันทร์เข้ามาเกี่ยวตรงไหนคะ
ถ้าไม่มีดวงจันทร์อยู่ใกล้ๆนะครับ โลกจะเหมือนลูกข่างที่ไม่มีใครคุมเลย แกนของมันอาจจะส่ายไปมาอย่างรุนแรงมาก ในช่วงเวลาหลายล้านปี มันอาจจะเอียงจากศูนย์องศาไปจนถึงเอ่อแปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเลยก็ได้ แต่การมีดวงจันทร์ขนาดใหญ่ โคจรอยู่ใกล้ๆเนี่ย แรงโน้มถ่วงของมันจะคอยดึงรั้งเอาไว้ ไม่ให้โลกส่ายไปมามากเกินไปครับ มันทำหน้าที่เหมือนสมอเรือที่มองไม่เห็นเลย
อ๋อ เหมือนมีคนคอยเอามือจับแกนของลูกข่างไว้ไม่ให้มันส่ายไปมา แล้วถ้ามันส่ายล่ะคะ สมมุติว่าโลกไม่มีดวงจันทร์คอยดึงไว้ มันจะเลวร้ายขนาดไหน
เลวร้ายชนิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้เลยครับ ลองจินตนาการดูนะว่า ถ้าแกนโลกเกิดเอียงไป เก้าสิบ องศา ขั้วโลกเหนือจะชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ตรงๆ เลยเป็นเวลาหลายเดือน
อือหือ
พื้นที่แถบอาร์กติกจะร้อนระอุเหมือนทะเลทรายเลยครับ น้ำแข็งละลายหมด ในขณะที่เส้นศูนย์สูตรกลับกลายเป็นเขตหนาวเหน็บ
โห สภาพอากาศจะแปรปรวนแบบสุดขั้วเลยสินะคะ แปลว่าถ้าไม่มีดวงจันทร์ มนุษย์อาจจะไม่มีทางวิวัฒนาการขึ้นมาได้เลย เพราะไม่มีที่ไหนบนโลกที่อากาศดีพอให้อยู่ได้นานๆ
ถูกต้องเลยครับ ดวงจันทร์มอบเสถียรภาพให้กับโลก มันทำให้เรามีฤดูกาลที่คาดเดาได้ มีสภาวะแวดล้อมที่คงที่พอที่จะเอื้อให้สิ่งมีชีวิตค่อยๆ วิวัฒนาการได้ครับ
นอกจากการเป็นสมอถ่วงให้โลกแล้ว อีกเรื่องที่ชัดเจนมากๆ คือเรื่องน้ำขึ้นน้ำลง เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเกี่ยวกับดวงจันทร์ แต่ในบทความใช้คำที่น่าสนใจมากว่ามันคือเวทีทดลองของชีวิต อันนี้ขยายความหน่อยได้ไหมคะ ฟังดูน่าทึ่งมาก
ครับ บทความเปรียบเทียบได้ดีมากว่า น้ำขึ้นน้ำลงคือการหายใจของมหาสมุทร มันไม่ใช่แค่ระดับน้ำที่สูงขึ้นลดลงนะ แต่มันคือการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่ช่วยกวนน้ำในมหาสมุทร พาสารอาหารและออกซิเจนไปทั่ว ป้องกันไม่ให้ทะเลกลายเป็นบ่อน้ำนิ่ง ๆ ที่ไร้ชีวิต
อืม
แต่ประเด็นที่น่าทึ่งที่สุดคือแนวคิดเรื่อง intertidal zone หรือเขตน้ำขึ้นน้ำลงนี่แหละครับ
มันคือบริเวณชายหาดที่ตอนเช้าน้ำท่วม แต่ตอนบ่ายน้ำลงจนเราเดินเล่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พื้นที่ตรงนั้นคือพรมแดนระหว่างโลกสองใบ คือโลกในน้ำกับโลกบนบก เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดอาศัยอยู่ในทะเล แต่เขตน้ำขึ้นน้ำลงนี้ได้สร้างสภาวะแวดล้อมที่พิเศษขึ้นมา มันบังคับให้สิ่งมีชีวิตแถวนั้นต้องปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ ทั้งตอนที่จมอยู่ในน้ำและตอนที่ต้องเผชิญกับอากาศแห้งและแสงแดด
เดี๋ยวนะคะกำลังจะบอกว่าถ้าไม่มีแอ่งน้ำขึ้นน้ำลงที่ดวงจันทร์สร้างไว้เนี่ย ป่านนี้บรรพบุรุษของเราอาจจะยังว่ายน้ำเป็นปลากันอยู่ในทะเลก็ได้เหรอคะเนี่ย
<laughs> มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ แอ่งน้ำตามโขดหินพวกนั้นอาจเป็นเหมือนห้องทดลองทางวิวัฒนาการแห่งแรก สิ่งมีชีวิตในนั้นต้องเรียนรู้ที่จะหายใจในอากาศ พัฒนาร่างกายให้ทนทานต่อความแห้งแล้งได้ชั่วคราว มันคือสะพานเชื่อมที่สำคัญมาก ที่ทำให้สัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มแรก ๆ กล้าที่จะคลานขึ้นมาบนบก แล้วก็เริ่มต้นวิวัฒนาการสายใหม่ทั้งหมดเลยครับ
สุดยอด ไม่เคยคิดเลยค่ะว่า ปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันทุกวันที่ชายหาด มันจะมีความสำคัญระดับเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตได้ขนาดนี้ อีกเรื่องที่ฉันอ่านแล้วต้องขยี้ตาเลยคือเรื่องที่ว่า โลกเคยหมุนเร็วจนวันหนึ่งมีแค่ไม่กี่ชั่วโมง จริงเหรอคะเนี่ย
จริงครับ
แล้วทำไมมันถึงช้าลงได้ล่ะคะ ดวงจันทร์ไปทำอะไร
จริงครับในยุคแรกๆหลังการก่อตัวนักวิทยาศาสตร์คาดว่า โลกอาจจะหมุนรอบตัวเองครบรอบโดยใช้เวลาแค่ หกถึงแปด ชั่วโมงเท่านั้นเอง
โห
ส่วนสาเหตุที่มันช้าลงก็เป็นผลมาจากดวงจันทร์อีกเช่นเคยครับ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า แรงเสียดทานน้ำขึ้นน้ำลง
ฟังดูซับซ้อนจังค่ะ อธิบายง่ายๆได้ไหมคะ
ได้ครับ ลองนึกภาพว่าแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ไม่ได้ดึงแค่มวลน้ำในมหาสมุทรให้โป่งออกนะครับ แต่มันพยายามจะดึงทุกอย่างบนโลก แต่เนื่องจากโลกหมุนเร็วกว่าที่ดวงจันทร์โคจรมาก การหมุนของโลกจึงลากส่วนที่โป่งของน้ำทะเลนี้ ให้นำหน้าตำแหน่งของดวงจันทร์ไปเล็กน้อยเสมอ
อ๋อ
แต่ก็คือส่วนที่โป่งของน้ำทะเลนี้ กลับมาส่งแรงดึงรั้งดวงจันทร์ให้โคจรเร็วขึ้นนิดหน่อย และในขณะเดียวกัน ดวงจันทร์ก็ส่งแรงดึงสวนกลับมาที่โลก ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเบรกที่ค่อยๆ ชะลอการหมุนของโลกทีละนิดๆครับ
โอ้โห เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนแต่น่าทึ่งมาก เหมือนการชักเย่อกับทางแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นมาหลายพันล้านปี แล้วถ้าโลกยังหมุนเร็วเท่าเดิมล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น
นึกภาพตามนะครับ ถ้าหนึ่งวันมีแค่ หก ชั่วโมง กลางวัน สาม ชั่วโมง กลางคืน สาม ชั่วโมง
ค่ะ
วัฏจักรชีวิตของพืชและสัตว์คงวุ่นวายน่าดู แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นคือสภาพอากาศครับ การที่โลกหมุนเร็วขนาดนั้น จะทำให้เกิดลมพายุที่พัดด้วยความเร็วหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเวลา เหมือนมีพายุเฮอริเคนระดับสูงสุดเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกพร้อมๆกันเลย
นึกภาพตามแล้วเหนื่อยเลยค่ะ หนึ่งวันมีหกชั่วโมงนี่คือตื่นมาทำงานกินข้าวแล้วก็นอนเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับ หัวเราะ
กลายว่าดวงจันทร์ไม่ได้แค่ช่วยให้โลกเสถียรแต่ยังช่วยกล่อมให้โลกสงบลงจนน่าอยู่ขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ บทความเปรียบเทียบไว้ว่าเหมือนมือที่ค่อยๆ ดึงโลกให้สงบลง ทำให้โลกมีเวลาในแต่ละวันที่ยาวนานขึ้น มีสภาพอากาศที่รุนแรงน้อยลง ซึ่งก็เป็นอีกเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ชีวิตวิวัฒนาการได้ครับ
พอโลกเริ่มสงบลง มีเสถียรภาพมากขึ้น มนุษย์ก็ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วดวงจันทร์ก็ยังไม่หยุดทำงานนะคะ คราวนี้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเราอีก
ใช่ครับ บทบาทนี้อาจจะจับต้องได้ง่ายที่สุดสำหรับเราแล้ว ก่อนจะมีนาฬิกาหรือปฏิทิน มนุษย์ใช้อะไรในการนับเวลา ก็ดวงจันทร์นี่แหละครับ การเปลี่ยนแปลงจากเดือนมืดไปสู่จันทร์เต็มดวงแล้วกลับมาเดือนมืดอีกครั้ง คือเดือนแรกของมนุษยชาติ เป็นนาฬิกาเรือนแรกของอารยธรรมเลย
จริงด้วยค่ะ ทุกวันนี้เรามีนาฬิกาดิจิตอล มีแอปในมือถือ แต่คนสมัยก่อนแค่เงยหน้ามองฟ้าก็รู้แล้วว่า เวลาผ่านไปแค่ไหน ต้องเตรียมเพาะปลูกเมื่อไหร่ มันโรแมนติกกว่ากันเยอะเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่เรื่องการใช้งานจริงเท่านั้นนะครับ ลองนึกถึงโลกที่ไม่มีไฟฟ้า
อืม
แสงสว่างเดียวในยามค่ำคืนที่เชื่อถือได้ก็คือแสงจันทร์ มันเป็นแสงนำทางให้นักเดินทาง เป็นไฟส่องสว่างให้นักล่า แล้วก็แน่นอนว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรื่องเล่า ตำนานบทกวีงานศิลปะนับไม่ถ้วนทั่วโลก ดวงจันทร์ได้ถักทอตัวเองเข้าไปในจิตสำนึกของมนุษย์อย่างแยกไม่ออกเลยครับ
มีประโยคนึงในบทความที่ฉันชอบมาก เขาบอกว่า ดวงจันทร์จึงไม่ใช่แค่สิ่งที่โลกมี แต่มันคือสิ่งที่โลกใช้ชีวิตร่วมด้วย มันสรุปทุกอย่างได้ดีจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายที่สงสัย ดาวเคราะห์ดวงอื่นก็มีดวงจันทร์กันเยอะแยะนี่คะ ดาวพฤหัสมีเป็นสิบสิบดวง แล้วทำไมดวงจันทร์ของเราถึงพิเศษกว่าดวงอื่นล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ใช่ครับ ดาวเคราะห์อื่นมีดวงจันทร์เยอะแยะ แต่ไม่มีดวงไหนเลยที่มีอัตราส่วนขนาดของดวงจันทร์ต่อดาวเคราะห์แม่ ใหญ่เท่ากับคู่ของโลกดวงจันทร์
อ๋อ
ดวงจันทร์ของเรามีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งในสี่ของโลก ซึ่งถือว่าใหญ่มากเมื่อเทียบกับดาวบริวารของดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะครับ
แล้วความใหญ่ของมันเนี่ยแหละที่ทำให้มันมีอิทธิพลกับเรามากขนาดนี้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือ perfect combination ขนาดที่ใหญ่พอดี และระยะห่างที่ใช่ ถ้าดวงจันทร์ของเรามีขนาดเล็กเท่ากับดวงจันทร์ของดาวอังคารนะ แรงโน้มถ่วงของมันก็จะน้อยเกินไปที่จะสร้างผลกระทบที่สำคัญอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมด
ค่ะ
มันจะไม่สามารถตรึงแกนโลกไว้ได้ น้ำขึ้นน้ำลงก็จะแทบไม่มีผลอะไร และมันก็จะไม่สามารถชะลอการหมุนของโลกได้อย่างมีนัยสำคัญ
แปลว่าทุกอย่างที่เราคุยกันมา ตั้งแต่การมีฤดูกาลที่คงที่ การเกิดเวทีทดลองให้ชีวิตขึ้นบก ไปจนถึงการมีวันที่ยาว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะเราบังเอิญได้ดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่พอดีมาเป็นบริวารอย่างนั้นหรอคะ
มันคือความโชคดีที่น่าอัศจรรย์ทางดาราศาสตร์เลยครับ การมีอยู่ของดวงจันทร์ขนาดใหญ่นี่แหละ ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนดาวเคราะห์หินธรรมดาธรรมดาดวงหนึ่ง ให้กลายเป็นโอเอซิสที่มีชีวิตชีวาและซับซ้อนอย่างโลกของเราได้
ฟังมาทั้งหมดแล้ว ครั้งต่อไปที่ฉันมองดวงจันทร์คงไม่เหมือนเดิมอีกแล้วล่ะค่ะ มันไม่ใช่แค่ก้อนหินสวยๆที่ลอยอยู่บนฟ้า แต่เหมือนเป็นผู้พิทักษ์เงียบๆของเรา ที่คอยดูแลโลกมาตลอดหลายพันล้านปีเลย
ใช่เลยครับ และมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่บทความทิ้งไว้ให้เราคิด ซึ่งผมว่ามันทรงพลังมาก เขาบอกว่า บางทีคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ว่าทำไมโลกต้องมีดาวบริวาร แต่ควรจะเป็น ถ้าโลกไม่มีมัน พวกเราจะได้มีโอกาสมานั่งคำถามนี้กันอยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่เปลี่ยนมุมมองไปเลยจริง ๆ ค่ะ
และข้อความสุดท้ายจากแหล่งข้อมูลของเราก็คือ ดวงจันทร์อาจกำลังเตือนเราเบาๆว่า ชีวิตบนโลกไม่เคยเกิดขึ้นเพียงลำพัง ซึ่งเป็นข้อความที่น่าจะทำให้หลายคนได้เก็บไปขบคิดต่อได้อีกยาวเลยครับ